กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT กันต่อนะคะก่อนที่จะไปดูบรรยากาศการค้าขายตามจุดผ่านแดนต่างๆเนี่ยนะคะเราพามาดูภาพรวมการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะตั้งแต่มีปัญหาแรกๆเลยเนี่ยนะคะเราจะได้เห็นการเน้นย้ำมาจากภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าสิ่งที่จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนก็คือการเจรจาด้วยสันติวิธีนะคะจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะคะเราก็จะได้เห็นว่าทั้งภาครัฐทั้งทหารเองก็ยืนยันว่าเขามีการทำงานไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็การเจรจาในทุกๆระดับที่ผ่านมาอย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยทำให้สถานการณ์ถือว่ามีสัญญาณเชิงบวกอย่างที่เราได้เห็นในวันนี้และเป้าหมายที่จะต้องจับตาจากนี้ไปก็คือการประชุม
ครับ
JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนซึ่งทุกฝ่ายนะคะยืนยันว่าการประชุมมีเกิดขึ้นแน่นอนและทางเราก็หวังว่าจะมีการประชุมกันด้วยความจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูบทสรุปนะคะการแก้ปัญหานี้เรียกว่าเป็นการใช้สันติวิธีนำทางคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนค่ะ
ครับ
หลังเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี เพียงไม่นานกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ออกแถลงการว่าเหตุปะทะดังกล่าวทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายจนสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียด รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีได้ผนึกกำลังกับหน่วยงานความมั่นคงกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศคลี่คลายสถานการณ์ด้วยแนวทางการทูตเจรจาและนำมาตรการเชิงรุกจำกัดเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดนควบคู่ไปกับการเรียกร้องให้มีการใช้กลไกคณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC จนนำไปสู่ความก้าวหน้าครั้งสำคัญนั่นคือการปรับลดกำลังทั้งสองฝ่ายและปูทางสู่การเจรจาอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 มิถุนายน 2568
ได้พูดคุยกันในเรื่องของ
การคลี่คลายสถานการณ์ครั้งนี้มาจากความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหารือใน 3 ประเด็นหลักด้านต่างประเทศด้านกองทัพและด้านการสื่อสารวางแนวทางและมอบหมายหน้าที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานแบบบูรณาการที่มองปัญหาในมิติที่หลากหลาย
เราจริงๆแล้วเนี่ยทุกหน่วยทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพเองหรือรัฐบาลเนี่ยเราปรึกษากันก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะคะตลอดแล้วก็อำนาจไหนหน้าที่ไหนเป็นของใครเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดีแล้วก็ทราบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นเอกภาพในการทำงานทั้งหมดทำงานแล้วก็ support สนับสนุนกันอย่างดีมาเสมอกองทัพก็สนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลก็สนับสนุนกองทัพ
การขับเคลื่อนแนวทางสันติวิธีครั้งนี้กองทัพไทยได้รับมอบหมายบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนไปพร้อมกับการใช้ความอดทนอดกลั้นและยึดแนวทางสันติเป็นที่ตั้ง
กองทัพสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลในการแก้ปัญหาและคลี่คลายสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธีครับ กองทัพได้ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการรักษาอธิปไตยและคุ้มครองปกป้องประชาชนตามแนวชายแดนซึ่งได้ดำเนินการมาตลอดครับ
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศใช้กลไกทางการทูตสื่อสารและเจรจากับฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความตึงเครียดและแสวงหาทางออกร่วมกัน
เรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชา พยายามลดความตึงเครียดในพื้นที่ และจำกัดความขัดแย้ง จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ
รวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม
ขั้นตอน
ในทางกระทรวงกลาโหมนะคะก็มี
หรือ JBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายน
หน้าที่รับและดำเนินการตามนโยบายของท่านรองนาย
2568 นี้
ฝ่ายไทยจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุม JBC ครั้งต่อไปที่ฝ่ายกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงที่กรุงพนมเปญจะสามารถช่วยลดความตึงเครียดของสถานการณ์ในภาพรวม ที่ยังคงมีความเปราะบางอยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน และนำไปสู่การหาทางออกที่ยั่งยืนในท้ายที่สุด พร้อมกันนี้ผมยืนยันความพร้อมของฝ่ายไทยที่จะเข้าร่วมการประชุม JBC ด้วยความสุจริตใจ
ความพยายามร่วมกันของทุกภาคส่วนส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายปรับลดกำลังพลในพื้นที่พิพาทกลับสู่สภาพเหมือนเมื่อปี 2567 และมีการกลบคูเลตในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของการลดเงื่อนไขความตึงเครียดและการเผชิญหน้า โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวเน้นย้ำให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าถอนตัวหรือถอยกำลังทหารแต่เป็นการปรับกำลังเพื่อป้องกันการปะทะและเป็นชัยชนะของทั้งสองฝ่ายในระดับยุทธศาสตร์ปราศจากการปฏิบัติการทางยุทธวิธีและการสูญเสีย
ขอบคุณทหารหาญทุกฝ่ายที่มีความอดทนอดกลั้นนะครับ ไม่ทำให้เหตุการณ์มันรุนแรงไปและขอบคุณทุกๆส่วนทุกๆความสัมพันธ์ของเราที่มีได้ช่วยกันจนกระทั่งมันคลี่คลายมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี จากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องที่ต้องกำหนดการคลี่คลายในเรื่องเขตแดนกับทางกัมพูชา นอกจากว่าจุดที่เราจำกัดไว้ในการคุยเรื่องพื้นที่ที่ปะทะแล้วก็คงต้องวางมาตรการในระยะยาวต่อไป ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการที่คุยกัน ก็ต้องรอ การคลี่คลายต่างๆเนี่ยดูอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็จะพิจารณาก็ เมื่อเช้าผมได้คุยกับท่านณัฐพลแล้วบอกว่าก็ให้แต่ละที่ดูว่าความคลี่คลายและความจำเป็นในการจะ จัดการในเรื่องด่านอย่างไรเพราะด่านตอนนี้จริงๆเรายังไม่ได้ปิดเลยนะครับ เราเพียงแค่จำกัดเวลากับจำกัดคนเท่านั้นเอง
หลังจากนี้ต้องติดตามการประชุม JBC ในวันที่ 14 มิถุนายน 2568 อย่างใกล้ชิด เพราะจะเป็นเวทีสำคัญในการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างยั่งยืน และแสวงหาแนวทางให้ประชาชนของทั้งสองประเทศที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีต่อไป
นั่นก็คือภาพรวมนะครับของการดำเนินการตามแนวทางสันติวิธีที่ประเทศไทยนั้นยึดถือเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้
ค่ะ